พี่น้อง ตื่นเช้าแล้ว อ้าย หนาวหลายพุ่นน่ะเบิ่งนี่เห็นบรรยากาศบ่ค่ะ พุ่นน่ะฟ้าพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้องค่ะ อ่ะข้อยสิพาสิพาดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง อืม ค่อยๆดังไป ดังบ่ติดบ่ได้ปัวนะจ๊ะเพิ่นว่านะคะ เห็นบ่ค่ะอ่ะ ดังไฟพี่น้องเอ๋ย ฮ้ายลมเย็นจ้อยๆพัดหิมอยวอยๆพี่น้อง อืม ดังดัง <laughs> หน้าที่ของกระเทยค่ะพี่น้องค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะอีสานบ้านเฮาบรรยากาศดีๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ มาหาดังไฟติดบ่น้อนี่เนาะติดแล้วนะคะ รู้สึกว่าไฟสิติดแล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่นะคะเอาฟืนใส่เอาไม้อ้อยเอาฟืนใส่ค่ะพี่น้องเบิ่งดูน่ะ เอ้ยเห็นบ่เห็นบ่อ่ะพี่น้อง นี่ไฟติดลูกบึ้มๆแล้วพี่น้องค่ะ เฮาก็สิเอาน้ำใส่หม้อนึ่งนะคะ อืม น้ำใส่หม้อนึ่งให้มันท่วมหลังมือจักหน่อยนะคะ พี่น้องนะคะ เพื่อที่สิเฮาเนี่ยสิอุ่นข้าวนะคะ ข้าวในกล่องนี่แหละพี่น้องจกมาอุ่นไหมโอ้ยควนก็ได้ <laughs> อ่ะนี่สิอ่าตักใส่ครับพี่น้อง แล้วก็เอามือวัดเบิ่งนะคะ อืมมันหลายวิดออกครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เอาน้ำเซอะหอดข้าวค่ะอันนี้เขาเอิ้นว่าเซอะหอดข้าวภาษาอีสานเซอะนะคะ เซอะหอดข้าวตั้งบึ้มลงไปเซอะข้างนอกเซอะข้างในนำเด้อพี่น้อง ข้างในบ่ให้ข้าวติดกล่อง ข้างนอกเพื่อที่สิทามไฟมันลุกแฮงมันก็สิบ่ได้ไหม้อันหวดข้าวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮาก็ไปเอาพุ่นล่ะครับพี่น้องค่ะ อ่ะได้ข้าวมาแล้วกองข้าวมาแล้วเฮาก็มาจกใส่ครับพี่น้อง จกเอาจกข้าวอย่าไปจกเป็นก้อนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ จกมาแล้วก็บีใส่ทีละน้อยละน้อยนะคะ บีใส่ทีละน้อยพี่น้องนะนั่งใกล้ๆไฟเลยพี่น้องบ่ได้ร้อนนะคะหนาวค่ะพี่น้องค่ะไม่แห่งใกล้ไฟแห่งอุ่นค่ะ อื้อจกเข้าไปพี่น้องอึ๊บโอ้ยมันจกใส่ไปพี่น้องค่ะ เห็นบ่หนาวหลายอากาศ เย็นจ้อยๆกับพี่น้องค่ะ เสียงนกเสียงกาฮ้องมาจิบมาละจับอยู่นั่นน่ะพี่น้องบรรยากาศดีๆหน้าที่ของข้อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะพู้นล่ะค่ะก็สิได้ปลูกผักปลูกมี แล้วก็รดน้ำผักค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็คิดหากับข้าวอีกคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้มาส่ำนี้ก่อน อย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้อยู่ทางไกลได้เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านบ่น้อผู้ไปหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอันโอผู้หาไปหาเฮ็ดเฮ็ดงานเนาะค่ะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้อง ในกรุงเทพกรุงไทยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อยู่ในช่อง YouTube ก็มีเด้อค่ะวิซันเดย์ชาแนลนะคะเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆนะคะ แล้วก็เฟซกับวิชัยสมอหอมนะคะ W I C H A I นะคะ ว้ายสวัสดีค่ะ พี่น้องพูดนะพูดนะ <laughs> พวกเจ้าว่าเบิ่งดูเนี่ยหนาวจ่อยๆนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย